เตรียมตัวเต็มอิ่มกันต่อกับข่าวแซ่บเวอร์ช่วงที่สองที่พร้อมกระจายแล้วณบัด now
หนุ่มอ้วนรังสิตเคยเคลียร์ชัดกับดาวกระจายว่าสาวแตงโมเป็นแค่เพื่อนก๊วนตีแบดเท่านั้น สาวโมก็ช่วยยืนยันอีกเสียงว่าอ้วนไม่จีบตัวเองหรอก สาวคนไหนที่กำลังคุยอยู่กับอ้วนสบายใจได้ รวมถึงผู้ชายของโมด้วยนะ
ก็เจอกันค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็จะมีแบบเล่นกีฬาบ้าง ทานข้าวบ้าง hang out ตอนกลางคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลาย ๆ กิจกรรม แต่ว่าไปกันเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ จริง ๆ แล้วก็จะมีน้องมะลิด้วย แล้วก็คนอื่น ๆ ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบเฮฮา เป็นกลุ่ม เป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้วนจีบไหม
อ้วนจีบไหมไม่จีบไม่จีบพี่อ้วนไม่จีบหรอก อย่างนั้นอย่าไปนับว่าเขาจีบเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็จะ take care แบบอย่างนี้กับทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็จะไม่ไม่คิดว่าเป็นความพิเศษอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นสาวฝ้ายฉายเดี่ยวไร้เงาสามีหนุ่มอรรถพรมาร่วมยินดีในงานแต่งของสาวเป้ย อย่าเพิ่งคิดว่าทะเลาะกันนะคะ แต่เป็นเพราะฝ่ายสามีติดงานกำกับละคร ซึ่งในวันแต่งงานของทั้งคู่เจ้าบ่าวประกาศเสียงดังว่าจะปั๊มลูกทันที ตอนนี้ก็ครบรอบแต่งงานหนึ่งเดือนพอดี ไม่รู้ว่าน้ำยาออกฤทธิ์แล้วหรือยังคะ
ก็ว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสุขภาพก่อนนะคะ เพราะว่าสุขภาพฝ้ายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็แบบ <laughs> มันประจำเดือนไม่ค่อยสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวไปพบคุณหมอก่อนแล้วก็
ต้องไปตรวจร่างกายก่อนว่าเป็นยังไง แล้วก็สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน
เราอยากมีภายในปีนี้ไหมหรือว่าอยากมีเร็วๆนี้ไหม
เขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีก็ถ้ามีได้เลยก็โอเคค่ะ
โอเคงั้นดาวกระจายใจช่วยนะคะ
ค่ะ
พร้อมตัวเป็นโสดมานาน ล่าสุดก็มีคนตาดีเห็นนางแบบก้านยาวมาริสาอานิต้าควงหนุ่มนอกวงการไปเต้นโยกย้ายส่ายสะโพกในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง
ไม่มีอะไรค่ะ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันก็ไป hang out กันแค่นั้นเองค่ะ
เขาบอกว่าเป็นหวานใจคนใหม่จริง
ไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับคู่ค่ะสายยังไม่รีบ ถ้าใช่จะจะบอกเอง
หนุ่มเวียร์เคยบอกว่าสาวฝ้ายณิชานันท์เป็นเพื่อนสนิทและตัวเองก็มีสาวนอกวงการที่กำลังคุยด้วยอยู่ เมื่อวานนี้ได้เจอสาวฝ้ายได้มาร่วมพิธีทำบุญที่วัดไผ่ล้อม พร้อมกับเหล่านักแสดงร่วมช่องเลยต้องเข้าไปกระแสะแงะถามว่า เพื่อนเวียร์ได้พาสาวคนนั้นมาแนะนำให้รู้จักหรือช่วยสกรีนบ้างไหมคะ
รู้จักไหมอะคะจริงๆแล้วยังไม่รู้จักหรอกต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยเขาพามาแนะนำก่อนอะไรแบบนี้มากกว่า
แต่เราเห็นแล้วว่างั้นแต่คือยังไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรือสนิทสนมอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องมีการสแกนของแฟนเพื่อนเราต้องอย่างนั้นไหม
ก็ต้องนิดนึงนะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนเราก็ต้องรักเพื่อนเราเราอยากให้เพื่อนเราได้คนดีๆอะไรแบบเนี้ย
คนนี้ผ่านแล้วหรือยัง
เวียร์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ถ้ามีอะไรเนี่ยเขาจะบอกเองแต่ถ้าไปจี้ถามเขามากๆเขาไม่บอกนะ ถ้าเขาคิดจะไม่บอกเขาก็ไม่บอกเขาจะเป็นคนแบบนั้น
อ่ะให้คุณผู้ชมได้ไปพักบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงสุดท้ายค่ะ